กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนาม ฮิมุระไทเคนชิน เพจซามูไรไทบ้านร้านไทเคนชินก็มีงานดาบคาตานะ limited rare item มานำเสนอนะครับโอ้ไม่ใช่คาตานะนะครับนี่เป็นขนาดวากิซาชิเป็นงาน ดาบญี่ปุ่นแท้นะครับบูรณะใหม่นะครับนี่ก็เป็นเชือกซาเกโอะจากญี่ปุ่นแท้เลยนะครับเส้นละ สองพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับด้ามจับ ก็พันด้วยเชือกญี่ปุ่นแท้นะครับไหมญี่ปุ่นแท้นะครับกระเบนแท้คัดเกรด สีดำธรรมชาตินะครับเกล็ดขาวนี่คือเกิดจากการปัดนะครับแต่กระเบนตัวนี้เป็นกระเบนดำนะครับไม่ได้ฟอกไม่ได้ย้อมสีแต่ประการใดนะครับปิ้งนี่ เจ็ดโดโหดโหด ชุด fitting เป็นงานทองเหลืองแท้ทำสี Black Rhodium หรือสี สอง เค สองกษัตริย์นะครับ เซปะเป็นงานทองแดงแท้แกะลายดอกเบญจมาศแนวญี่ปุ่นนะครับหมุดล็อก เป็นเขาควายแท้หนึ่งจุดนะครับโอ้โหกระเบนแท้คัดเกรด เจ็ดโด นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า เล่มนี้มีโคสุกะด้วยนะครับโคสุกะก็คือมีดพกซ่อนของซามูไรชนชั้นสูงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีดพกซ่อนเป็นเหล็กอะไรแล้วก็ตัวใบดาบเป็นเหล็กอะไรมาดูกันได้เลย ปิ้งนี่ งานใบดาบเป็นเหล็กทาฮามากะเนะนะครับ น่าจะเป็นงานใบตีทบนะครับตีทบทาฮามากะเนะดูฮาดะครับ ฮามอน เออจะว่าโซกุฮะก็ไม่ใช่นะครับคุโนเมะก็ไม่เชิง เป็นคลื่นบางๆอย่างนี้นะครับแต่ใบสวยมากนะครับ เป็นการขัดขุ่นด้วยหินฮัสยะขัดแบบญี่ปุ่นโบราณนะครับขัดดึงเส้นฮาดะนะครับ โอ้โห เอานี่ ไม่โฟกัสใช่ไหม เอ้ยไม่โฟกัสจริงๆไว้เอาเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ดูงาน เซปะ เซปะทองแดงแท้นะครับแล้วก็ฮาบากิทองแดงแท้ นี่ โอ้ฮาดะโอ้โหโอ้โหเจ็ดโด งานใบตัวนี้เป็นใบญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ เดินทางมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับคุณปู่นะฮะคุณปู่ อายุน่าจะร้อยสองร้อยปีได้นะครับ เล่มนี้นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูงานโคสุกะมีดพกซ่อนของซามูไรกันได้เลยแวบนี่ไม่ธรรมดานะครับ มีดพกซ่อนเล่มนี้นะครับ หรือว่าโคสุกะ เป็นงานเหล็ก เอส เค ห้า นะครับ ตีร้อนชุบแข็ง ทำลายฮามอนแท้นะจ๊ะ เล่มนี้จะบอกให้ โอ้โหเจ็ดโดบอกเลยนะครับว่าคมหวานเจี๊ยบนะครับ เล่มนี้ นี่ ส่วนตัวด้ามนะครับ ด้ามโคสุกะเล่มนี้ก็เป็นงานทองแดงผสมนะครับ เป็นงานทองแดงผสม แกะลายมังกรนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็นงานแกะลายนูนนะครับทำสีดำพ่นทองนะครับพ่นทองเม็ดทรายนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่โคสุกะอ่ะท่านใดสนใจงานโคสุกะแบบนี้ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ เฉพาะงานใบโคสุกะพร้อมด้ามแบบนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยชุบแข็งทำฮามอนแท้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำยากอยู่นะครับ